อยากทราบวิธีการทาน Betaherb อะค่ะมีวิธีการทานยังไงบ้างคะ
อืมสำหรับตัว Betaherb นะคะบิมต้องบอกก่อนว่าเป็นตัวสารสกัดที่เราทำขึ้นมาเพื่อผู้ป่วยเบาหวานโดยตรงนะคะก็จะสังเกตว่าผู้ป่วยเบาหวานเนี่ยก็มักจะมีปัญหาเรื่องความดันแล้วก็จะมีปัญหาเรื่องของค่าคอเลสเตอรอลด้วยนะคะตัวนี้เนี่ยจะครอบคลุมทั้งหมดเลยนะคะ
อืม
วิธีการทานก็ง่ายมากๆเลยคือว่าเอ่อให้ทานก่อนอาหารนะคะถ้าเกิดว่าผู้ป่วยเอ่อที่ระดับค่าน้ำตาลไม่เกินหนึ่งร้อยสามสิบอะค่ะเราจะแนะนำให้ทานแค่หนึ่งเม็ดนะคะก่อนอาหารมื้อเช้าประมาณสามสิบนาทีอ่ะก็ครอบคลุมแล้วนะคะสำหรับค่าน้ำตาลหนึ่งร้อยสามสิบนะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นผู้ป่วยที่มีค่าน้ำตาลเกินจากนี้ค่ะก็จะถือว่าเป็นค่อนข้างสูงและ
อ๋อ
เราก็อยากจะให้ครอบคลุมทั้งช่วงเช้าแล้วก็ช่วงบ่ายไปด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาการทานจะแนะนำให้ทานไปสองเม็ดต่อวันนะคะสองเม็ดนี้จะให้ทานในช่วงเช้าอะค่ะเหมือนเดิมเลยก็คือก่อนอาหารประมาณสามสิบนาทีนะคะแล้วก็ช่วงที่ก่อนอาหารมื้อเย็นนะคะก็ให้ทานก่อนอาหารสามสิบนาทีเหมือนกันมันก็จะช่วยควบคุมอะค่ะอ่าค่าน้ำตาลน่ะตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงช่วงเย็นเลยก็เหมือนแบบได้ทั้งวันเลยนะคะ
อืม
ทำให้อ่าลดอาการปวดฉี่บ่อยในช่วงกลางคืนแล้วก็ทำให้หลับได้เต็มอิ่มมากขึ้นตื่นมาก็จะรู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่ามากขึ้นค่ะ
ค่ะแล้ว Betaherb เนี่ยค่ะรสามารถรับประทานคู่กับยาคุณหมอได้หรือเปล่าคะ
สามารถทานได้เลยค่ะเพราะว่าตัว Betaherb ของเรานะคะเป็นสารสกัดจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยอย่างที่บีมบอกไปและที่สำคัญเนี่ยจะมีส่วนช่วยในการบำรุงค่าตับค่าไตด้วยนะคะอย่างยาคุณหมอที่บีมบอกค่ะจะมีส่วนผสมของเป็นเคมีเนาะก็จะถ้าเกิดว่าทานตัวนี้เสริมเข้าไปอ่ะมันจะช่วยทำให้อ่าการทำงานของค่าตับและไตอ่ะดีขึ้นเหมือนเป็นการบำรุงไปด้วยในตัวค่ะ
อืม ค่ะ แล้วอ่าอยากทราบว่าคนที่เริ่มทาน Betaherb อะค่ะใช้เวลานานไหมคะกว่าจะเห็นผล
สำหรับเรื่องระยะเวลาการเห็นผลนะคะเราจะ บอกลูกค้าเสมอว่ามันจะแบ่งออกเป็นสองอย่างอย่างแรกเนี่ยจะอยู่ที่ระยะเวลาในการเป็นนะคะว่าเป็นมานานหรือยังอ่ากับอย่างที่สองคือระดับ
อืม
ค่าน้ำตาลนะคะอ่ามันมากน้อยแค่ไหนถ้าเกิดว่าเป็นระยะแรกเป็นระยะที่แบบยังไม่สูงมากอย่างที่บิมบอกไปตอนต้นว่าไม่เกินหนึ่งร้อยสามสิบแล้วก็ระยะเวลาเพิ่งเป็นแบบนี้ค่ะก็จะ ไม่เกินประมาณเจ็ดวันแรกนะคะจะลูกค้าจะเริ่มสังเกตได้เลยว่าผู้ป่วยเบาหวานนะคะเขาจะมีอาการชาปลายมือปลายเท้าอยู่แล้วนะคะแล้วก็จะทำให้เขารู้สึกว่าเขาฉี่บ่อยอ่ะตรงนี้จะสังเกตได้เลยว่าในเจ็ดวันแรกค่ะอาการเขาจะค่อยๆดีขึ้น
อืม ค่ะ
อ่าแล้วมันก็จะดีขึ้นกว่านี้ตามลำดับไปด้วยนะคะ
อื ม
ส่วนสำหรับผู้ป่วยเบาหวานที่เป็นมานานเป็นเรื้อรังเป็นมาหลายปีแล้วก็ทานยามาเยอะเนี่ยก็อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะคะก็อาจจะประมาณสองสัปดาห์หรือว่า ม แต่ว่ามันจะ ก็จะค่อย ๆ ดีขึ้นเรื่อย ๆ ในระหว่างทางนะคะ ลูกค้าเนี่ยจะสามารถสังเกตอาการได้จากตัวเองก่อนว่า เขา อาการตามัวต่าง ๆ เนี่ยมันจะค่อย ๆ ดีขึ้น อาการชาต่าง ๆ ล รวมไปถึงการฉี่ระหว่างวัน และรวมไปถึงกลางคืนเนี่ย อย่างที่บีบอกค่ะ มันจะค่อย ๆ ดีขึ้น แล้วทำให้เขาแบบสดชื่น อา เพราะว่าผู้ป่วยอะ ถ้าเกิดว่าเขาต้องตื่นกลางดึกบ่อย ๆ อะค่ะ จะทำให้เขารู้สึกอ่อนเพลีย หรือว่านอนไม่เต็มอิ่มนะคะ แต่ตัวเนี้ยจะทำให้เขาหลับสบายมากขึ้นค่ะ